บอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดรายการเทพบอลคัดแนวทางเน้นทั้งหมด สาม คู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มของเรานะผมดูใต้ description ได้เลยนะ แล้ววันนี้เราเปิดหัวให้ครับเป็นคู่แรกเลยสำหรับเรื่องเชลบอลครับเจอกับทางดันดาร์กนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็จบกันที่เสมอครับในเรื่องของการที่เล่นในบ้านดันดาร์กครับแต่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครที่ว่าเป็นเจ้าบ้านไปครับอย่างทางเชลบอลเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็กดดันดักยับเหมือนกันนะครับผมโดยการที่เล่นในบ้านเชลบอลสองครั้งครับโดยเชลบอลก็ชนะสองครั้งเลย แต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของเชลบอลครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดก็สร้างเซอร์ไพรส์ครับโดยการที่แพ้กับสลิโกโรเวอร์ครับแต่เกมในบ้านของทางเชลบอลเองนะครับผมก็ถามว่าดูโดดเด่นมากแค่ไหนครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับก็อย่างที่ผมบอกว่าเพิ่งแพ้สลิโกโรเวอร์มาแต่ก่อนหน้านั้นครับชนะวอเตอร์ฟอร์เสมอดอกเกด้าครับชนะเซนเมติกแล้วก็เสมอแชมร็อกโรเวอร์มาฟอร์มมาตรฐานของทาง ทีมอย่างเชลบอลเนี่ยก็ควรจะดีมากกว่านี้ครับเพราะว่าฟอร์มต้นฤดูกาลก็ทำได้ดีมากๆกับการกับเรื่องของดันดันดาร์ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับนัดล่าสุดก็ชนะเซนเมติกมาได้ด้วยสกอร์ สามสอง ครับแล้วก็เกมไปเยือนเดียวเนี่ยก็เพิ่งเปิดฤดูกาลมาก็เพิ่งชนะทางเซนเมติกนี่เองแต่ถ้ามองโดยรวมนะครับจากการที่วันนี้นะครับผมดันดาร์กต้องไปเจอเชลบอลและเชลบอลตอนนี้กำลังขาดความมั่นใจอยู่ครับแล้วก็ทางดันดาร์กเองนะครับผมในเรื่องของการจบสกอร์ถามว่าดูดีไหมดูดีอยู่แล้วครับในเรื่องการจบสกอร์จบได้โดดเด่นตลอดครับมีสกอร์เห็นตลอดแต่ถามว่ามีโอกาสเสียไหมก็เสียตลอดเหมือนกันนะผมก็เลยมองว่าคู่เชลบอลนะครับผมกับในเรื่องของดันดาร์กเนี่ยมีโอกาสที่จะจบถึง สี่ ประตูอย่างมากครับนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงยังไงก็ได้ลุ้นง่ายมากที่สุดแล้วครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่เชลบอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางเดอร์ลี่ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางเกาเวยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการจบเสมอครับแต่ก่อนหน้านั้นครับนัดแรกในฤดูกาลเนี่ยเป็นทางเกาเวครับบุกไปชนะเดอร์ลี่คาบ้านเลยนะครับแต่เดอร์ลี่ซิตี้ครับก็ฟอร์มโดยรวมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่สองเกมครับเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งครับและเกมในบ้านเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูโดดเด่นครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับเสมอไปสองครับไม่แพ้ใครเลยนะกับการกับเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางกาเวครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับและเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยถามว่าดูโดดเด่นไหมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งก็ดูไม่ได้แย่ครับแต่ถ้ามองในเรื่องของโดยรวมแล้วนะผมจากเอสเอสก็บ่งบอกอยู่ว่าทางกาเวอาจจะดูดีกว่าครับแต่ผมยังมั่นใจว่าทีมที่มีมาตรฐานดีเกมในบ้านอย่างทางเดอร์ลี่ซิตี้นะครับผมยังไงก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเดอร์ลี่ซิตี้บังคับชนะหนึ่งประตูครับและกระแสดูท่าทีน่าจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับนัดนี้ผมเลยมองว่าเดอร์ลี่ซิตี้น่าจะเฉือนชนะได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นนัดนี้ขอมองไปที่ทางเดอร์ลี่ซิตี้ได้เลยนะครับและส่วนคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นวอเตอร์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางสลิโกโรเวอร์นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางวอเตอร์ฟอร์ดครับบุกไปตบสลิโก้คาบ้านเลยนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของนัดแรกของฤดูกาลก็เป็นสลิโก้บุกไปตบวอเตอร์ฟอร์ดเหมือนกันเท่ากับว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมในปีนี้ก็เป็นในเรื่องของเกมไปเยือนซะส่วนใหญ่ครับแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มของทางวอเตอร์ฟอร์ดเองครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองครับเกมในบ้านเดียวชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งก็โดยรวมแล้วนะครับผมวอเตอร์ฟอร์ดก็ฟอร์มดูไม่ได้แย่มากครับกับการกับเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางสลิโกโรเวอร์ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมไปเยือนเดียวชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองครับเกมไปเยือนดูมีปัญหาครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนทางวอเตอร์ฟอร์ดครับในเรื่องกระแสที่มันเปิดมา วอเตอร์ฟอร์ดครับเปิดมาเป็นทีมต่อครับแต่เมื่อไหร่ที่มันสลิโก้นะครับผมเป็นทีมที่เป็นทีมรองที่ไรนะโอ้กระแสมาเนี่ยต้องบอกว่าทางสลิโก้โรเวอร์ครับจะทำได้ดีเสมอเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมจากวันนี้แล้วการที่ต้องมาเยือนวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยถามว่าวอเตอร์ฟอร์ดมีโอกาสชนะได้ไหมก็มีนะครับผมแต่ผมยังมองว่าทางสลิโก้โรเวอร์และก็ในเรื่องของ head to head เนี่ยมันบ่งบอกอยู่ว่าทางคู่นี้ที่เจอกันมานะผมเป็นทีมเยือนชนะซะส่วนใหญ่ครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ทางสลิโก้โรเวอร์น่าจะบุกไปยันเสมอไม่ได้ครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสลิโก้โรเวอร์ได้เลยนะครับวันนี้ก็จับไปในทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมใครที่มีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ